สะดวกปลอดภัยกับหลายวิธีชำระเบี้ยประกันภัย ไทยประกันชีวิต Easy Pay บริการอำนวยความสะดวกในการชำระเบี้ยประกันภัยได้หลากหลายช่องทาง ไทยประกันชีวิต Easy Pay ตอบโจทย์ทุกสไตล์การใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล ด้วยบริการแจ้งเตือนผู้เอาประกัน เมื่อถึงกำหนดชำระเบี้ยประกันภัยสำหรับปีต่ออายุกรมธรรม์ผ่านทางจดหมาย SMS Hyperlink และแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต โดยผู้เอาประกันสามารถเลือกวิธีชำระเบี้ยได้หลากหลายช่องทางดังนี้ครับ ชำระผ่าน Mobile Banking Application เพียงสแกน QR Code หรือ Barcode ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารที่ร่วมบริการ ชำระผ่านบัตรเครดิตที่สะดวกและปลอดภัย ชำระได้ทั้งแบบประกันรายเดือนและรายงวด ชำระโดยหักจากบัญชีเงินฝากธนาคาร ประเภทออมทรัพย์ หรือกระแสรายวันของท่านที่เปิดบัญชีกับธนาคาร ชำระโดยโอนเงินจากบัญชีเงินฝาก ผ่านทางโทรศัพท์ระบบอัตโนมัติ หรือ Telephone Banking ชำระผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยเข้าไปใช้บริการในเว็บไซต์ของธนาคารที่ร่วมบริการ หากต้องการไปชำระเบี้ยด้วยตนเอง ก็สามารถชำระด้วยเงินสดได้ที่จุดบริการชำระเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ธนาคาร ที่ทำการไปรษณีย์ 7-Eleven Big C จุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส หรือจุดชำระที่มีสัญลักษณ์ M-Pay Station ทั่วประเทศ ชำระด้วยเช็ค แคชเชียร์เช็ค draft สั่งจ่ายในนาม บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และทำตามรายละเอียดที่กำหนด ชำระด้วยธนาณัติให้สั่งจ่ายไปรษณีย์ปลายทาง เป็นไทยประกันชีวิต พร้อมระบุชื่อสกุล และเลขที่กรมธรรม์ด้านหลังธนาณัติ ชำระโดยตรงณที่ทำการของบริษัททุกสาขาทั่วประเทศ โดยต้องนำใบแจ้งเบี้ยประกันภัยถึงกำหนดชำระไปแสดงทุกครั้งด้วยนะครับ หรือจะชำระกับตัวแทนประกันชีวิตของท่านเลยก็ได้เช่นกัน และเพื่อให้กรมธรรม์มีผลบังคับ จะต้องได้รับใบเสร็จรับเงินเบี้ยประกันภัยโดยทันทีครับ เพียงเท่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พลาดการต่ออายุกรมธรรม์กับหลากหลายช่องทางการชำระเบี้ยประกันภัย ที่ทั้งสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยจากไทยประกันชีวิต Easy Pay ครับ ให้ทุกบริการแทนความห่วงใย ไทยประกันชีวิต Signature Service